โรงเรียนบ้านกาดเมฆภูมิใจนำเสนอ ภาพยนตร์สั้นเรื่อง คนดีต้องไม่โกง จัดทำโดยนักเรียนโรงเรียนบ้านกาดเมฆ ถ่ายทำโดย นางสาวบุษราคำ จิตวิไล สนับสนุนโดยผู้อำนวยการธนพงศ์ อมฤตวิสุทธิ์
เฮ้ยอะไรวะ นี่พวกเรามานี่เร็ว นี่พวกเราฉันเก็บเงินได้เป็นเงินของใครหนอ เป็นแบงค์ร้อยสองใบ
ดีดีเยี่ยมเยี่ยมโชคดีเลย ภาษาอังกฤษเขาพูดว่า good luck ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้เรามีเงินซื้อขนมอร่อยอร่อยละ
ใช่ใช่เราจะซื้ออะไรกันดีนะ ไปเซเว่นกันเลยไหมพวกเรา หรือจะไปเซ็นทรัลดี
ฉันว่าเราไม่ควรไปไหนทั้งนั้น เอาเงินนี่ไปให้ประธานนักเรียนประกาศหาเจ้าของเถอะ เจ้าของเขาคงเดือดร้อนที่เงินเขาหายแน่ๆเลย
โอ้ I don't think so คือเราไม่เห็นด้วย เงินนี้เราเก็บได้ก็ต้องเป็นของเรา เจ้าของโชคไม่ดีเองที่ทำเงินหล่นหาย เราเก็บได้เราเป็นผู้โชคดี
เสร็จแล้ว
ไม่นะ คิดอย่างนี้ฉันว่ามันไม่ถูกต้อง ลองเอาใจเขามาใส่ใจเราสิ ถ้าเป็นเราที่ทำเงินหล่นหาย เราคงเดือดเนื้อร้อนใจเป็นแน่แท้ เอาเงินนี้ไปให้ประธานนักเรียนประกาศหาเจ้าของเถอะนะ นะนะ
แหมไม่สายใจคนดี มันเป็นลาภลอยของพวกเราเลยนะ ก็รู้กันแค่หนึ่งสองสามสี่คน เอาเงินเนี่ยไปซื้อขนมอร่อยอร่อยกินกันดีกว่า มันเป็นกู๊ดไอเดียเลยนะ ตามนี้เนาะพวกเรา
อืม ฉันว่าทำตามที่สายใจว่าดีกว่า เงินนี้ไม่ใช่ของเรา เจ้าของเขาคงเดือดร้อนที่ทำเงินหาย
งั้นเรามาตัดสินใจกัน ฉันกับธิดาบอกว่าเงินนี้เราเก็บได้ก็ต้องเป็นของเรา ส่วนสายใจกับสมคิดบอกว่าให้นำเงินนี้ไปให้ประธานนักเรียนประกาศหาเจ้าของ สองเสียงเท่ากัน งั้นเรามาจับฉลากกันเลย
ไม่ละ เอาเป็นว่าฉันขอใช้สิทธิ์ที่ฉันเป็นคนเก็บเงินนี้ได้ สรุปว่าเอาเงินนี้ไปให้ประธานนักเรียน ประกาศหาเจ้าของตามนี้นะ จบข่าว
Very good.
คนดีต้องไม่
คนดีต้องไม่โกง เฮ้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ